สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่ศรีสิพามาเฮ็ดไอ้แจ่วบักพริกหยวกนะคะเนาะ ค่ะ แจ่วบักพริกหยวกนี่เฮาสิกินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็แซ่บเบิดเนาะพี่น้อง กินกับนึ่งปลา วันนี้แม่ศรีสิเฮ็ดกินกับนึ่งปลา วัตถุดิบก็มีกระเทียมนะคะ ซึ่งแม่ศรีสิถ่ายเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำ กระเทียมนี่เฮาสิเอาจักสองสามหัว เพื่อไปย่างสำหรับคนกินประมาณห้าคนนะคะพี่น้อง สี่ห้าคน พริกหยวกเฮานี่ก็สิขีดเคิ่ง ขีดเคิ่งแล้วก็กระเทียมนี่สามหัว หัวใหญ่หัวน้อยแล้วแต่มัก คันหัวใหญ่ก็ใส่สอง หอมแดง หอมแดงกับประมาณเกือบขีดหนึ่งนะคะ เลาะๆ ขีดนั่นแหละ ขีดอ่อนๆ นั่นแหละ มะเขือเทศใส่จักสามหน่วยก็พอจ้ะ ไปปิ้ง ทุกอย่างนี่ปิ้งเบิด พริกสด พริกสดปิ้งกับประมาณเกือบขีดนะคะ ทั้งไอ้พริกแดงจินดาให้มันมีสีสัน แล้วก็พริกบ้านเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าพริกบ้าน หน่วยน้อยๆ หน่วยน้อยๆ อยู่ไสวะ เดี๋ยวนะจ๊ะ นี่จ้ะ พริกบ้าน แม่ศรีสิเฮ็ดใส่กันเพื่อรสชาติ โอ้ย นี่อยากไหม้จักหน่อยจ้ะ กับพริกหยวก พริกบ้าน แล้วก็พริกแดงจินดา ทุกอย่างนี่เฮาสิปิ้งย่างหมดเด้อพี่น้อง เพื่อได้อรรถรสรสชาติที่ดีขึ้น แล้วก็หอมค่ะพี่น้อง ประมาณน้ำลายไหลค่ะ อันนี้แม่ศรีกะ พอปิ้งเสร็จแล้ว เฮาก็ต้องมาลอกหนังพริกหยวกออกนะคะพี่น้อง คันบ่ลอกมันก็บ่แม่น คือมันเป็นขั้นตอนของการเฮ็ด เฮาก็สิมาแกะเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ แกะแล้วก็ล้าง แล้วมันเปื้อนดำเปื้อนหยัง เฮาก็ล้างออกให้สะอาดนี่แหละ ล้างด้วยน้ำกิน จ้ะ แกะแล้วเฮาก็ปาดปอกเปลือกไว้ เฮาก็ปาดขนมันออก จ้ะ ค่ะ ในครกเฮานี่ก็มีกระเทียมกับหอมหัวแดงที่เฮาโขลกแล้วนิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง ต่อมาเฮาก็มาใส่พริกสดที่เฮาปิ้งย่างไปเมื่อกี้แหละ ใส่ลงไปให้หมดเลย เฮาก็เด็ดขวนเด็ดหยังเรียบร้อยแล้ว สิมาโขลกเด้อพี่น้องค่ะเนี่ย จ้ะ ในขณะที่เฮาโขลก เฮาก็มือป้องจักหน่อย มันสิกระเด็นใส่ขนตาเฮา โอเคค่ะพี่น้อง จากที่เฮาโขลกหอมแดงกระเทียมพริกแล้ว เฮาก็มาเอาพริกหยวกลงนะคะพี่น้อง ที่เฮาเตรียมไว้แล้วแหละ แต่ว่าเฮาก็ตัดจักหน่อยนึง เวลากินยังบ่เป็นเส้นเนาะพี่น้องเนาะ กินง่าย เคี้ยวง่ายจ้ะ เฮาก็มีเท่าใดเฮาก็ลงไปให้เบิด ส่วนผสมก็เว้ากันไปแล้วเนาะ เมื่อกี้นี่จ้ะ โอ้ อันนี้เก็บตกนะพี่น้อง มันอยู่ท้ายๆ เอาลงไปตำใส่กันเลย แล้วก็โขลกต่อไปนะพี่น้อง จ้าพี่น้อง พริกของเฮาก็แหลกแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศที่เฮาปิ้ง สารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็สิโขลกนะคะ โขลกใส่กัน เพื่อเพิ่มรสชาติ มีประโยชน์ทั้งนั้นในครกเฮานี่ เฮ็ดง่ายๆ อาหารบ้านๆ จ้า ต่อไป เฮาก็สิมาเพิ่มรสชาตินะคะพี่น้องคะ ใส่ผงนัวลงไป เนื่องจากปริมาณหลาย ผงนัวเฮาก็น่าจะประมาณ 2 ช้อนชาเนาะพี่น้อง โอเค บ่เว้าผิด เครื่องผงปรุงรสค่ะพี่น้อง ขอโทษหลายๆ ผงปรุงรส ต่อไปผงนัวนิดนึง ใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่นิดๆ จักปลายช้อนชาก็พอ โอเคค่ะ ต่อไปแม่ศรีสิใส่เกลือ เกลือนี่เป็นเกลือบ้านแล้วกัน เกลือไอโอดีนอะ แม่ศรีแพ้ไอโอดีน ใครอยากใส่เกลือไอโอดีนก็ได้ค่ะ แต่มันเค็ม เค็มโดดไหม อันนี้ใส่จักปลายช้อนนี่กัน อันนี้เค็มไม่โดดนะจ๊ะ เค็มพอดี ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลา น้ำปลานี่ประมาณช้อนโต๊ะนิดๆ นะคะ พี่น้องค่ะ จ้ะ บักนาวที่ขาดบ่ได้ โอ้ บักนาวแม่ศรีก็บ่ค่อยมีน้ำ แต่ก็พอได้ใส่อยู่ บังเอิญว่าแม่ศรีบ่มักเปรี้ยว ไม่มักเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะพี่น้อง ใส่จักสีที่สอง โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ผักชีใบเลื่อยต้นหอมลงไป เพื่อเพิ่มสีสันและรสชาติค่ะ จากนั้นเราก็โขลกค่ะพี่น้อง ไอ้แนวกินนี่ คันเฮาขาดเกลือบ่ได้เลยพี่น้อง เกลือนี่ขาดบ่ได้เลย มันสิบ่ได้รสชาติ มันสิบ่แซ่บ ว่าหมู่มันแล้ว เพราะเขากะว่าเขาเข้ากันดี เข้าเครื่องเข้าหยังแล้ว เฮาสิชิมเด้อพี่น้อง มาที่นี่ ชิมดู ไม่ได้ปรุงซ้ำเลยค่ะพี่น้อง อร่อย ความเผ็ดนี่มาก โอ้โห สมใจอยากเลย จานสวยๆ นะพี่น้องนะ